ความสำเร็จแห่งการพัฒนาสูตร นี่คือแป้งที่กิฟฟารีนภูมิใจที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา Flawless Compact Powder แป้งผสมรองพื้นเนื้อบางเบา เพื่อผิวสวยไร้ที่ติ เนื้อแป้งนุ่ม ละเอียด ดุจกำมะหยี่ บางเบา สบายผิว เรียบเนียน กลมกลืนกับสีผิวอย่างเป็นธรรมชาติ เบลอรูขุมขนและริ้วรอย เผยผิวกระจ่างใส ไม่มันเยิ้ม นวลเนียนตลอดวัน มีสารบำรุงผิวให้ผิวชุ่มชื้น ปกป้องผิวเต็มประสิทธิภาพ ใหม่ กิฟฟารีน อินโนเวีย Flawless Compact Powder เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวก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  สั่งซื้อได้ที่นักธุรกิจกิฟฟารีนทั่วประเทศ ดับเบิลยู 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 ดอท กิฟฟารีน ดอท คอม ไลน์ กิฟฟารีน Official โทร หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง Shopee และ Lazada